ปกติการลงดิ้นก็จะแล้วแต่บุคคลนะคะ ว่าจะชอบหรือว่าถนัดลงแบบไหน วุ้นก็จะถนัดลง ลงจากยอดไปนะคะ เหมือนกับไล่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 ไปเรื่อยๆ เพราะว่าสำหรับวุ้นวุ้นคิดว่ามัน ควบคุมง่าย ในการปัก แล้วก็จะขึ้นจากยอดเลย ก็กะกะเอาเหมือนเดิม เราไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่า แรกๆที่วุ้นปักก็ปักไม่สวยเหมือนกัน แต่ด้วยความที่ว่า เอ่อ ทำมานานก็จะเกิดความชำนาญ มันเป็นธรรมดาอยากเก่งเราก็ต้องฝึกอะค่ะ ครูก็สอนมาอย่างนี้ ประสบการณ์จะช่วยให้งานเราสวยขึ้น เราไปทำทำไปเรื่อยๆ งานเราก็จะสวยขึ้นสวยขึ้น แรกๆฝีเข็มเราก็จะไม่เสมออย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำไป ฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะสวยเอง ปกติการ เดินดิ้นข้อขนาดนั้นมันจะช่วยการเก็บตีนดิ้นให้สวยงาม เป็นการปิด ปิดความชั่วร้าย แต่ตีเกลียวแบบนี้ตีเกลียวบน บนเชือกหนุนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องแบบนิดนึง เก็บตีนดิ้นนิดนึง แล้วก็แทงเข็มเอียงๆ ประมาณ สี่สิบห้า องศา ถ้าดิ้นไม่เข้าเราก็ใช้ปักคีบยก นะคะ